สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 25 สิงหาคมมาถึงแล้วนะครับ Fear and Greed Index 39 จากวันนี้ 41 ค่ำคืนนี้สำคัญสุดงาน Jackson hole 24 25 26 เวลาสหรัฐอเมริกานะครับ แต่คืนนี้ 25 สิงหาคม เวลาไทยประมาณ 3 ทุ่ม ลุงเจริญจะออกมากล่าว Keynote Speech กล่าวคำปราศรัยสำคัญ เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกพี่บอลคืนนี้จะ bullish หรือ bearish นะครับ ก็ผมเข้าไปอ่านทั้งนักวิเคราะห์จากสถาบันการเงิน JP Morgan Goldman Sachs Morgan Stanley Wells Fargo อะไรจะมีอะไรเนี่ย ออกมาพูดแบบครึ่งๆนะครับ ครึ่งหนึ่งบอก bearish ครึ่งหนึ่งบอก bullish หลายคนมองว่าลุงน่าจะมวยลุงเจริญคืนนี้น่าจะเป็นมวยที่ต่อยท่าเดิมๆนะครับ ลุงน่าจะออกมาตบหัวและลูบหลังนะครับ พูดประมาณว่า ตอนนี้เรากำลังต่อสู้วิกฤต inflation นะเฟดมาถูกทางแล้ว ปีที่แล้ว inflation 9.1%ปีนี้ 3.2%เฟดอาจจะนะฮะอาจจะหรือแต่นะครับจะต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลัก อาจจะต้องคงดอกเบี้ยไว้สูงๆ อาจจะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งสองครั้งหรือเปล่า จบข่าวต่อไปเป็นข่าวกีฬานะครับ สไตล์ลุงเจริญแกจะออกมา พูดถึง ผลงานของแกก่อนนะและแกก็ตบท้ายด้วยการ ลูกไม้ตายของแกอาจจะต้องทำอย่างนี้ 1 2 3 4 นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คิดว่าคืนนี้ bullish หรือ bearish คอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึง WorldCoin WorldCoin เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมเราพูดไปนะครับ คริปโตโปรเจกต์ที่สแกนม่านตาคน แล้วก็แจกโทเค็น WLD โทเค็น WorldCoin เขาบอกเราไม่เก็บข้อมูลของคนนะ เราแค่สแกนเพื่อ KYC ในอนาคต AI ครองโลกเนี่ย เราจะได้รู้ว่าอันนี้คนหรืออันนี้เป็น AI และมันอาจจะช่วยในเรื่องของระบบ Universal Basic Income ระบบที่ประเทศเนี่ยจะให้เงินกับประชากรในประเทศ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ซึ่ง ทาง WorldCoin เนี่ยเขามองว่า Universal Basic Income เป็นสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่พ้นในอนาคตต้องเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดวันนี้มีข่าวว่าพนักงานหรืออดีตพนักงานของ WorldCoin ออกมาเปิดโปง WorldCoin เขาพูดประมาณว่าโปรเจกต์ WorldCoin เนี่ยไม่ใช่โปรเจกต์ที่สร้างประโยชน์ต่อมนุษยชาตินะ แถม WorldCoin ยังร่วมงานกับรัฐบาลหลายประเทศทั่วโลก และมีการแบ่งปันข้อมูลของคนที่เข้ามาสแกนม่านตากับหลายประเทศทั่วโลก นะครับ สิ่งเหล่านี้แหกกฎของความเป็น decentralization ของ Cryptocurrency และของระบบบล็อกเชนซึ่งแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยยังได้ประโยชน์จากการสแกนม่านตาของคนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาใน third world countries นะครับ ก็เป็นการแฉที่น่าคิดมากๆนะครับ คือเรื่องนี้ เราไม่รู้ว่า อดีตพนักงานที่ออกมาแฉเนี่ย แกได้งานใหม่แล้วแก ออกมาแฉหรือว่าแกโดนไล่ออกแล้วออกมาแฉนะถ้าแกโดนไล่ออกแกอาจจะใส่ลายป้ายสีก็ได้นะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ทาง WorldCoin ยังไม่ได้ออกมาแถลง ยังไม่ได้ออกมาแก้ต่างอะไรทั้งสิ้น แต่เนี่ยหลายคนเริ่มคุยกันบนโลกโซเชียลแล้ว หรือคนที่ให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ย มันเหมือนเราขายวิญญาณเราไปแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ ไอ้ม่านตาเราเขาอาจจะมีข้อมูลแล้วก็ได้นะครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าสแกนเฉยๆไม่ได้เก็บข้อมูลเนี่ยใครไปรู้นะครับ ก็เพื่อนๆคิดไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามานะครับ อาจจะถูกแฉถูกใส่ร้ายป้ายสี หรืออาจจะ ไม่มีอะไรก็ได้ WorldCoin อาจทำเพื่อโลกใบนี้เพื่ออนาคตก็ได้นะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของ SpaceX ของป๋า Elon musk ของเรา เมื่อคืนนี้ค่อนข้างตกใจนะครับ มีข่าวว่า SpaceX ถูกกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาฟ้อง กล่าวหาว่า SpaceX เลือกปฏิบัติในการรับสมัครพนักงาน โดยที่ SpaceX เนี่ยไม่ยอมพิจารณาความสามารถของผู้สมัครที่เป็นอดีตผู้ลี้ภัย รวมถึงผู้แสวงหาที่ลี้ภัย นะครับ อาจจะฟังงงๆ ข่าวเขาบอก SpaceX ปฏิเสธงานกับทั้ง refugees และ asylum seekers นะครับ อาจจะหมายถึงผู้อพยพและผู้ลี้ภัยทางการเมืองหรือเปล่า ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ประเด็นของเรื่องนี้คืออะไร กระทรวงยุติธรรมต้องการเรียกค่าเสียหายเพื่อเยียวยาให้บุคคลที่ถูกปฏิเสธโอกาสทำงานกับ SpaceX และต้องการให้ SpaceX แก้ไขมาตรฐานการรับสมัครงานในอนาคต นะครับ กระทรวงยุติธรรมสนับสนุนความสำคัญของสิทธิมนุษยชน และหลักความเท่าเทียมกันในสถานที่ทำงานในสหรัฐอเมริกา ว้าว ข่าวนี้แน่นอน ฝั่ง conservatives ฝั่ง อนุรักษ์นิยมในสหรัฐอเมริกาไม่พอใจแน่นอนนะครับ หลายคนมองว่าทำไม Elon musk ต้อง ปูพรมแดงเลยไหม ต้อนรับผู้ลี้ภัยเลยไหม แล้วคนอเมริกาตกงานเพียบทำไมไม่รับนะครับ บางคนมองว่าถูกแล้วจะเอาผู้ลี้ภัยมาทำงาน SpaceX ข้อมูลสำคัญสำคัญอาจจะรั่วก็ได้นะครับ มันเป็นเรื่องแปลกแต่มันเป็นเรื่องจริง และมันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆนะครับ นึกภาพสมมุติผมลี้ภัยเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่า ผมจะได้งานตัดหญ้าหรือเปล่า ผมจะได้ล้างจานล้างห้องน้ำหรือเปล่าก็เป็นได้นะครับ แต่เนี่ย ลี้ภัย ไปทำจรวดนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้ลี้ภัยที่ไม่ธรรมดานะถูกปฏิเสธจาก SpaceX ร้องกรมแรงงานกระทรวงยุติธรรมยื่นฟ้องนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม